สวัสดีครับ ร้อนๆแบบนี้นะครับ วันนี้จะพาไปรีวิวรถที่จะช่วยท่านคลายร้อนได้นะครับ1คันนะครับ วันนี้ก็พบกับเซลนัทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ISUZU Truck for Sale นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง ISUZU ทุกรุ่นตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานนะครับ ท่านที่สนใจอยากจะออกรถใหม่รถบรรทุก ISUZU สักคันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาที่ผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ารถน้ำแข็งหรือว่ารถตู้เปียกคันนี้มีรายละเอียดของงานเป็นยังไงกันบ้างไปกันเลยครับ ครับรถน้ำแข็งคันนี้ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็จะใช้เป็น6ล้อรุ่น NPR 150 แรงม้านะครับเป็น6ล้อกลางไซส์เล็กนะครับ6ล้อกลางไซส์เล็กก็จะรวมถึงรุ่น NPR 150 NQR 175 ถ้าเป็น6ล้อกลางไซส์ใหญ่ก็จะเป็น FRR 190 แล้วก็ FRR 210 นะครับ ในส่วนของรถน้ำแข็งนะครับที่เป็นรถตู้เปียกแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะใช้ รถไซส์4ล้อจัมโบ้ตั้งแต่ NLR 130 นะครับไปถึง6ล้อเล็ก NMR 130 แล้วก็6ล้อกลางขนาดเล็กพวก NPR 150ก็จะเป็น3รุ่นนี้ครับที่จะใช้เยอะมากๆสำหรับกิจการรถ ที่เป็นตู้บรรทุกใส่น้ำแข็งนะครับ ทีนี้นะครับรถไซส์นี้นะครับ NPR 150 เนี่ยก็จะมีให้ท่านเลือกด้วยกัน2ความยาวชัสซีก็คือ4เมตร30กับตัว4เมตร95หรือเรียกว่าตัว5เมตรนั่นเองนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับลูกค้าจากทางจังหวัดนครปฐมสั่งมานะครับก็จะใช้เป็นตัวชัสซียาว5เมตรนะครับเป็นตู้ยาวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ เป็นตู้ที่ติดตั้งประตู3บานครับคือจะมีประตูด้านข้างนะฮะ สามารถที่จะลงน้ำแข็งด้านฝั่งซ้ายของรถหรือฝั่งริมฟุตบาทได้นะครับ ประตูก็จะเยื้องค่อนข้างจะไปทางด้านหน้านะครับเพราะว่า เรามีประตูหลังแล้วนะครับเวลาที่เราลงของด้านหลังเนี่ยเราใช้ประตูหลังก็สะดวกเพราะฉะนั้นประตูข้างรถเขาก็จะเลยวางตำแหน่งที่เยื้องไปทางด้านหน้ารถสักหน่อยและในส่วนของฝั่งด้านขวารถนะครับก็จะไม่มีประตูนะครับเพราะว่าจากการใช้งานจริงๆเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ ใช้ลงของในฝั่งขวาสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะลงฝั่งซ้ายริมฟุตบาทแล้วก็ลงของด้านหลังซะมากกว่าชมภายนอกกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะเปิดตู้ให้ชมภายในกันบ้างนะครับว่าภายในตู้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยครับ เมื่อเราเปิดประตูออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็น ม่านกันความเย็นออกนะครับ กั้นความร้อนเข้านะฮะเปิดม่านเข้าไปดูภายในครับ คันนี้นะครับ เนื่องจากเป็นรถน้ำแข็งลูกค้าก็สั่งมาเพื่อความสะดวกในการทำงาน เพราะว่าจะต้องสไลด์หรือเลื่อนตัว กระสอบน้ำแข็งเนี่ยออกมาทางประตูได้ง่าย ๆ ก็สั่งให้ทำเป็นสแตนเลสพื้นเรียบนะครับ เพื่อความสะดวกในการสไลด์สินค้าออกมานะครับ แล้วก็สั่งว่าด้านข้างนะครับ แผงข้างแผงหน้าทั้งหมดให้เรียบให้หมดเลยนะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนขนาดของตู้ใบนี้นะครับสำหรับรถ NPR 150 แรงม้าจะ4ยาว 4.95 เมตร ตู้ใบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งขนาด กว้างยาวสูงภายในตู้นะครับ เพราะว่าเป็นขนาดที่เราใช้งานกันจริงนะครับ ความกว้างนะครับของตู้ใบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่2เมตร5เซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงอยู่ที่2เมตร10เซนติเมตรและความยาวนะครับ4เมตร60เซนติเมตรนะครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเป็นธุรกิจที่ขนส่งน้ำแข็งนะครับ ก็มีการจอดส่ง ตามร้านค้าย่อยต่างๆนะครับ วิ่งไปแล้วก็ ถึงร้านก็จอดส่งต้องมีการปิดเปิดประตูบ่อยนะครับ ก็สั่งว่า ในประตู1บานเนี่ยขอกรแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าจะได้ทำงานได้ฉับไวรวดเร็ว ไม่ต้องเปิดกรทั้ง2ตัวนะครับ คือเปิดกรตัวเดียวปุ๊บก็เปิดประตูได้เลยนะครับ อันเนี้ยความต้องการหรือรายละเอียดในหลาย ๆ ด้านเนี่ย ลูกค้าสามารถเจาะจงระบุกับทางที่ปรึกษาการขายนะครับแล้วเดี๋ยวทางที่ปรึกษาการขายก็จะทำรายละเอียด แล้วก็แจ้งความประสงค์ของลูกค้าไปทางอู่ว่าให้ทำตามความต้องการของลูกค้านะครับ เพราะลูกค้ารู้ดีที่สุดครับว่าหน้างานของเขาเนี่ยจะใช้รถได้อย่างไร จะสะดวกจะทำงานได้รวดเร็ว จะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับนะอย่างที่ผมบอกนะฮะเห็นไหมครับด้านหลังนะครับ ประตู1บานก็จะใช้กรตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นรถไซส์ ขนาดเนี้ยหรือรถที่ไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ถ้าไม่ได้แจ้งเขาก็จะ เพื่อความคงทนแข็งแรงเขาก็จะใส่ให้บานละประมาณ กรล็อก2ตัวเพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นกรประมาณ4ตัวนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าระบุเอาไว้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับสำหรับกฎหมายขนส่งใหม่เรื่องของ การ์ดป้องกัน ด้านข้างนะครับเนี่ย ก็จะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ด้านข้างรถเนี่ยการ์ดป้องกันด้านข้างเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกันคือทำแบบนี้ นะฮะแล้วก็ด้านท้ายก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วย นอกจากเป็นกันชนธรรมดานะครับเขาก็จะมีแถบ กันลอดกันมุดนะครับจากรถที่มาชนท้ายนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ต้องมีขนาดแล้วก็ระยะต่างๆเนี่ยตามที่กรมการขนส่งทางบก กำหนดไว้นะฮะ นี่ก็ถูกต้องทุกประการเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการรถบรรทุกนะครับ บางท่านอาจจะ รถใหม่จะแพงไหมจะใช้เงินดาวออกรถเยอะไหมนะครับไม่เป็นไรโทรมาสอบถามกันก่อนนะครับหลายท่านอาจจะเซอร์ไพรส์หรืออาจจะประหลาดใจไปเลยก็ได้นะครับว่ารถใหม่ใช้เงินแค่นี้เองเหรอก็ออกได้แล้วเหรออะไรเงี้ยแล้วเครดิตเราเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาคุยกันแล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำนะว่าลูกค้า ควรจะต้องมีเครดิตขนาดไหนมีรายได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยประกอบอาชีพอะไรอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับก็เพียงแต่ เราได้คุยกันนะเราก็จะช่วยวิเคราะห์นะครับว่าลูกค้าจะทำการออกรถได้ อย่างไรนะครับควรจะดาวกี่เปอร์เซ็นต์นะครับควรจะผ่อนกี่ปีที่จะไม่หนักหรือไม่เป็นภาระลูกค้าจนเกินไปนะครับ นะก็ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง IsuzuTruck4Sale พร้อมกับกดกระดิ่งด้วยเวลาที่นัดลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปหน้า จะเป็นรถรุ่นไหนตัวถังแบบไหนนะครับก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ